กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพสู่ขู่สู่คน รวมทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศ มื้อนี้พบกับช่อง ผู้ขานายกิติชัยบาลีช่องเก่าช่องเดิมอีกคือเก่า มื้อนี้ผู้ขานายกิติชัยบาลีมาอัปเดต การสร้างวัด บ้านนาเหล่าตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาดซึ่งชื่อวัดว่าวัดไซทอง มื้อนี้สิมาคุยกับเจ้าอาวาสกับไทยกเพิ่นว่า อ่าเดี๋ยวนี้สร้างไปฮอดไสแล้วสร้างเจดีย์แล้วก็เหลืออีกหลายปานไหนสิเบิด ก็ขอกราบอนุญาต เอฟ ซี สู้ขู่สู่คนเดี๋ยว สัมภาษณ์เจ้าอาวาสเพิ่นจักหน่อยเจ้าอาวาสเพิ่นกับพิการจักหน่อยหนึ่งผู้น้อยหน่อย เพิ่นชื่อว่าท่านอันท่านยักษ์คู่บุญล้อม
อันนี้ทายกครับ อันนี้ทายกอันนี้ว่ายาวัจกรเพิ่น
ยักษ์คู่บุญล้อม อ่ะ ครับไวยาวัจกรสองท่านนี้ เอาให้เห็นทั้งทั้งสองท่านนี้นำท่านยักษ์คู่ครับเดี๋ยวนี้อันไอ้ที่เฮาสร้างอยู่เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อน
มีกำหนดตั้ง
อ่าอีหยังก่อน เอาไหมชัดๆ
เจ้เขาสร้างมานี่ตั้งแต่ปีห้าสิบหก
อืม ปีห้าสิบหกซื้อว่าเจดี ซื้อว่าเจดีไม่ซื้อบ่
นี่
งาน
อืมเจดีไม่ซื้ออืมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
บรรจุพระบรม แม่นบ่
ตอนนี้ได้สร้างเบิดไปหลายแล้ว สำเร็จแล้ว
ครับ รู้จังไรล่ะ
คาดว่า
ประมาณประมาณ
สิบกว่าล้านไปละ
ประมาณประมาณ
งาน
สิบกว่าล้าน
ประมาณสิบสาม
สิบสามล้านแล้ว
สิบสามล้าน
ว่าที่นี่คาดว่าเหลืออีกหลายปานใด
แปดแปด
สี่ สี่สำเร็จเสร็จสิ้น
ที่เขาจ้างมัดมาหนีมันครับ มาคิดจองล้านเนี่ย
สิบสองล้านก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อย
แต่ว่าเรือแต่ว่างบประมาณที่ย่างไปว่าสิบห้าล้าน
สิบห้าล้านเบิดไปสิบสอง
แต่ว่ามัดไปแล้วละสิบสองล้านกว่าแล้ว
สิบสองมันก็สิเหลืออยู่สามล้าน
ก็จะอยู่ประมาณสามล้านก็สิแล้ว
คิดว่าสามล้านนี่คาดว่าสิแล้วอยู่
แล้วเจ็ดตำบลสมบูรณ์แบบ
อืม อืมมานี่ถ้ายกสองท่านนี่พ่อหูว่าเงินรายได้เพิ่นมาจากทางใด
มาทั่วประเทศครับ
เขาว่าเป็นที่ศรัทธาจาก
ผัดข้าวผัดปลา
ศรัทธาผู้ใจบุญ
ศรัทธาผู้ใจบุญจาก จากต่างจังหวัดต่างนั่นละ
จากสารทิศทั่วประเทศละทั่วราชอาณาจักรกันละ
ขออนุญาตนิดนึงอันไทยกผู้ประจำอยู่นี่คนแรกซื้อหยังนามสกุลหยังบอกซื้อได้บ่ฮึ
พญายมานนั่นก็
อ่าตัวนี้ตัวท่านเนี่ยตัวท่านนั่งเนี่ยซื้อหยัง
ที่ประสาท
นามสกุลอีหยัง
ตอนไพ่
ส่วนอันไทยกท่านนี้ได้ซื้อหยัง
พญาย ท่ายกไม้นี่พญายบุญธรรมแนนแก้ว
อ๋อเป็นไทยกที่อยู่ประจำวัดนี่
เพิ่งจะ เพิ่ง
ช่วยเหลือเจือจานในการพัฒนาวัดอยู่นี่ประจำ
แม่นครับเพิ่งจะแต่มาปีนี้ละปีแรก
เนาะ โอเคครับโอเคครับคิดว่า อ่าคงสิสำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมกัน
ครับสิประมาณประมาณก็ว่า
เออก็สิคอยเบิ่งอยู่นี่
ครับ
ตลอดไป ที่นี่ฝากท่านยะคู่ว่าถ้า เอฟ ซี ผู้ใดต้องการอยากเสียนซอยสมทบนี่ท่านยะคู่นี่อ่า สิอันมีการขัดขวางหรือจังใดหรือยินดีจังใดบ่ลองลองอธิบาย ให้ เอฟ ซี ฟัง
ก็ถ้าอยาก ก็อยากร่วมบุญอยากใจ
อืม
ถ้าจังไหนจังไหนก็ อยากตรวจน้ำในกระพานกับบัญชีบัตรเลยก็ได้ หรือไม่ทาง คณะกรรมการเพิ่นจะดูแลให้
ครับ
ทางนั้น
อืม
เกี่ยวกับทางบัญชีบัตรทางหยัง
อ่า
เพิ่นก็มีไว้ให้เรียบร้อยอยู่
อ่ามาตั้งพี่เอาบัดนี้เพิ่นยะคู่เพิ่นว่าจังซี่ถ้า เอฟ ซี ผู้ใด ที่มีความประสงค์สิร่วมบริจาคการสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดบ้านนาเหล่าวัดไทรทองนี่กะ ทางเพิ่นยะคู่เพิ่นมีบัญชี ส่วนกับผมนายกิติชัยบาลีกสิอ่าลงเบอร์ไว้ท้ายคลิปแล้วก็ลงบัญชีทั้งวัดไว้ท้ายคลิปก็ท่านก็สามารถโอนเข้ามาให้เพิ่นได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็สิไปอยู่วัดซึ่ง นายกิติชัยบาลีเจ้าของช่องก็สิบ่ได้ไปหยิบไปบาย เพื่อให้เป็นที่รักแคะละไข่และเคียงแก่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ก็ฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี สุขุสุคนพิจารณาเจ้าอาวาสเพิ่นกับผู้น้อยๆซ้ำนี้เพิ่นก็บ่สามารถที่ไปหาเรียไล่พี่น้องได้ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ผู้ใจบุญสู้ผู้สุคนครับ